ก็ขอกราบงามๆสวัสดีทุกคนด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ วันนี้ก็มาเล่นเกม RoV เหมือนเดิมนะ มาลงแรงค์ด้วย คือตอนนี้ก็จะลงแรงค์แบบก็ปกติอะลงแรงค์เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่ไอ้สัสเอ้ยทีมแม่งก็ป่าสองตัว เอามาแย่งกันทำไมวะ ไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยมาโอ้ชื่อแต่ละพวกมึงแต่ละตัวไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยกูถอนหายใจตั้งแต่แม่งไอ้นั่นละ พลังแฝงของไวโอผมเอารวยไวไปนะ พลังแฝงอะแล้วก็ของก็ออกประมาณนี้เลยนะ 50% โอ้ไม่ช่างแม่งเถอะ แต่ละคนแม่งก็ออกของไม่เหมือนกันนั่นแหละ ก็พลังแฝงรวยเร็ว แล้วก็ของก็ตามนั้นแหละ ส่วนรูนก็รูน carry อะธรรมดา รูน carry ของพวกธรรมดา คิไง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอโหลดเข้าเกมเลยนะ โอ้ย คือท้อมากเลย แต่เอลสูเขาไม่น่าเล่นเป็นนะเนี่ย นาคอสก็เหมือนกัน ไม่น่าเล่นเป็นนะ เพราะโล่แบบโล่เงิน เราน่าจะมีโอกาสอยู่อะ ถ้าทีมมันไม่ เอ้ย ไอ้ห่า เอ้ย พวกมึงก็ไม่ออกซับกันเนาะ ละกัด กูนึกว่ามึงจะออกซับนะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาด้วย โอ้ไอ้เหี้ย แต่ละตัว คือเมื่อกี้แบบที่ต้องตัดออกเพราะว่าไฟล์มันเสียนะ ก็อัดใหม่แล้วกัน ต้องขอโทษด้วย เย็ดโด้โคตรโง่เลย กูว่ามีโอกาสชนะแล้วแหละไอ้สัตว์ โอ้โห แค่มังกรมึงก็ตีไม่ได้เนาะ ไอ้เหี้ย แทนที่จะตีมังกรไอ้ห่า มึงไม่ตีวะ ไอ้เหี้ยฝั่งเขาน่าจะเล่นไม่เป็นจริงๆนั่นแหละ มึงขึ้นแรงกันมาได้ยังไงวะเนี่ย กูไม่เข้าใจจริงๆ โห แล้วเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้ ตายซะไอ้เหี้ย ตายซะไอ้ห่า เค แม่ง แต่ละตัว กูนึกว่าแม่งมาแย่งกันฟาร์มไอ้เหี้ย แต่ก็ดีนะ ที่มันไม่แย่งกันฟาร์มอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลนบนเลยนะ ตอนนี้ก็ดูท่าว่าเราจะรวยกว่าเอลสุหลายเท่าเลยล่ะ ก็คิวได้1คิวนี่หว่า แย่กันฟาร์มอีก แย่งกันฟาร์มดิ อีก อ๋อ แม่งพิมพ์แล้วไอ้เหี้ย แย่งกันฟาร์ม สารภาพเฮ้ยสารลูก ช่างแม่งเถอะไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ ให้ผมโลม นะ ไหน ให้ผมโลมได้ไหน เออเรื่องของแม่งเถอะไอ้เหี้ย โลมเลย เดี๋ยวกูมาซื้อของโลมตัดหน้าดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ซื้อของโลมแม่งดีไหมวะไอ้สัตว์ <laughs> มึงเคยเห็น carry roam ไอ้สัตว์ เป็นไงไอ้เหี้ยเงินรวยไงกูรวยอ่ะมีอะไรเปล่า โป้ง เอ็กช็อต รวยเว้ย โอ้ยโอ้ยโดนหนักเอลโซตายซะ โอ้ยอยาอยาอยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย สวย เกือบตาย เดี๋ยวขายโลมทิ้งก่อน ไม่ออกแม่งแล้วโลมไอ้เหี้ย <laughs> ขายโลมทิ้งไปไอ้สัส <laughs> พอพอพอ พอพอ ชาตัดทีมก็เริ่มดีแล้วนะสกัดแบบ เป็นคนดีนะไอ้เหี้ย สกัดเนี่ยแหละคือคนดีไอ้สัตว์ ส่วนอีก ไอ้ป่าสองตัวกับเมดก็น่าจะดีนะยกเว้นไอ้ป่าสองตัวนี่แหละเล่นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ อะไรอะเอลสูแบบ เออว่ะเอลสูแม่งเล่นไม่เป็นแน่เลยอ่ะคือแม่งเดินแบบเนี้ยคือมันไม่ซูมเลยอ่ะ มันน่าจะมี skin แบบไอ้นั่นนะ แล้วมันก็เอามาเล่น ดูดิแม่งก็ไม่ซูมสักทีไอ้เหี้ย โหเล่นแบบนี้ไอ้เหี้ยกู แต่ก็เป็นดวงดีของเรานะที่เจอคนเล่นแบบเนี้ย รู้สึกดีเลยว่ะ เราก็เหยียบแพด คือถ้าเจอเอลสูก็อย่าไปเหยียบแพดโง่ๆแบบนี้นะถ้าเจอเอลสูเล่นเป็นเขาก็จะซูมใส่เราสักสองครั้งได้อะ แต่เอลสูตัวนี้มันเล่นไม่เป็นไง อ้าวมาอย่างนี้ก็ตายดิครับดูดิมันวิ่งไปมา เฮ้ยมึงเป็นปะเนี่ย โอ้โห ดูดิ อยู่ๆก็ พลิกเกมได้ซะงั้น คืองงมากเลย ไว้ใจให้ตัวกู ในตัวกู ไว้ใจในตัวกู เจอบอกอีกแล้ว สู้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ละคน อันแน่อันแน่จะมาตีกูใส่ในป้อมไอ้เหี้ยนึกว่ากูเป็นคนโง่หรือไง ไม่เหมือนเอลสูนะไอ้ควาย โป้งโป้งโป้งตายซะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนาคอสโอ้โห กูแตกไอ้สัตว์ โอ้5 คิว ไอ้เหี้ย carry แม่งแบกสัตว์5 คิวตาย1ช่วย4เย็ดเข้ กูแม่งความหวังแห่งหมู่บ้านปะเนี่ย โอ้ยทีมเรากำลังสู้จุดใจ ทาชิเขาน่าจะเล่นเป็นแต่แบบเล่นไม่ค่อยเซียนมั้งเพราะว่าเพื่อนเราแจกไป 4-5 ตัวเลย ไม่ใช่ฝั่งเรานะฝั่งเขาอะ แจกไป 4-5 ตัวเลยคือแม่งเกิดแล้วฝั่งเราแม่งเกิดแล้ว แต่ฝั่งเขาแม่งจน ว่าไงนาคอสเราไม่ต้องกลัวนาคอสเลยนะ นาคอสมันทำอะไรเราไม่ได้อะถ้าเราของเกิดอะ ผมคิดว่าผมจะออกไอ้นั่นมากกว่า มูรามุสะนะมูรามุสะตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะ ออกเป็น อะไรวะจำไม่ได้ละช่างของไอเทมแม่งแล้วกัน คือถ้าเจอแบบตัวหนาๆแบบ ไอ้พวกเคียเนี่ยออกมูรามุสะดีกว่าไอ้ดาบสีแดงอ่ะ มันเป็นดาบสีแดง สีแดงเลยเล็กอะเอ้ยสีแดงอ่ะ ตอนนี้ผมก็จะตี dark ก่อนแล้วกัน คือเอา dark ไปปล่อยแบบในป้อมอ่ะ stun ด้วยเจ๊ รู้เรื่อง ตัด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  โอ้เย็ดเคลาดกูไอเทน เดี๋ยวไปเอามังกรด้วยดีกว่าเดี๋ยวไปตีมังกรเลย วาร์ปเสร็จปุ๊บไปมังกรดีกว่า อย่าบอกนะสกัดออกอ่ะอย่าออกนะเพื่อนขอร้อง เราขาดนายไม่ได้ ดูเหมือนว่า อ๋อบอ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก โหเพื่อนเราแม่งไปบวกแล้วไม่เคลียร์คีปกันด้วย มังกรเอาปะไม่เอาเหรอ ไม่เอามังกรเหรอวะ โอ้ยเฮียเอ้ยมึงไม่อยู่ใกล้กูวะ ทำไมคนเราถึงมันอย่างนั้นกันเนาะ มานี่เอลซูโอ้โหเอลซูแม่งรู้เยอะไอ้สัตว์ แม่งเหมือนแม่งรู้ไอ้เหี้ยว่ากูจะมา น่าจะเห็นตอนที่นาคอตายนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยสโลกู โอ้ยขอโทษกูขอโทษอย่าไอ้เหี้ยยันแม่ เอ้ยเฮ้ยกูตายอ่ะแข็งไอ้สัตว์งงอะดิงงอะดิสเต็ปจู๊กไอ้เหี้ย อะไรอะไรทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้ควายเอ้ย โหรอดอย่างปาฏิหาริย์ เกินไปปุยมุย เกินไป ตอนนี้ก็เอาเลือดแล้วก็ไปจบบ้านเลยนะน่าจะจบบ้านได้แล้วล่ะ เทนแม่งเกิดวะ เออเทนแม่งเกิดแล้วแม่งโหดชิบหายเลย12 คิวตาย1ไอ้เหี้ย ฝั่งเขาแม่งเล่นไม่เป็นด้วยแหละไอ้เหี้ยฝั่งเขาเล่นเป็นคือจบแล้วไอ้สัตว์บอกให้ ก็ชนะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้